ใหญ่เลยครับ มันมะพร้าวน้ำหอม เทียบใช้ฝ่ามือนะครับ คืบกว่า จัมโบ้เลยครับ ก็คือน้ำตาลแล้วเนี่ย
ท่านได้ปันไดใกล้แล้วล่ะ
อืมใกล้แล้วละไปบ่มก็สินี่ดอก เอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์ต้นตอ
นี่ไง
อืมนี่แหละมันพันธุ์ต้นตอเขาเลย มันเหลือ ไม่ได้ตัดทิ้ง
มันหลายครับพี่น้องดึกทีมมาเนี่ย
<laughs> โอ
ว่าน่ะ
้
มันจะปลามัน
เอาเท่าไปลาบนี่นะ ตัดต้นตอครับ <laughs> ให้เบิ่งแล้ว สุกคาต้น เบอร์ยี่สิบด้วยครับ <laughs> ผักยก
ว่าผู้ใดเอาไปวุ
ใหญ่ต่อ
ไปเฮ็ดหยัง
หวานเอาลงนี่เด้อ
สงสัย มีคนเอาไปมื้อนี้ล่ะ
ครับวันนี้พามาเบิ่งบอกสมิงนะครับ สมิงสมิงบ้านเขาเอิ้นจังซี่ครับ สมิง หน่วยใหญ่ครับหน่วยหนึ่งก็เป็นกิโลครับแต่ใหญ่เต็มที่อันนี้เขาแก่ครับผม ขนาดลูกคน ทรงใบ กายพันธุ์ครับผมก็ได้ขายดอกพันธุ์ มันคอแปลงขั้วตาครับผม จืดแน่ทางข้างล่างก็เลยมุนปุยเบิด ดินพอได้ครับดินดำดีครับเป็นปุ๋ยเป็นหยังอย่างดีแหละไปอะโวคาโดก็ได้ครับผมกันหลายปีแล้ว หอยหมูปลา หอยดุด มุนธรรมดาเพื่อจะมากัดสายยางน้ำหัว มันขึ้นหลายครับหมูป่า มันนี่เขาอนุรักษ์สัตว์ป่าผม ตัว ผักยก แต่ละต้นเนี่ยฉีดหลายปีแล้วครับ หั่นคอทุกปี พัดนี่ที่หั่นก่อนเก็บผลผลิตครับขั้วตานี่ ต้นสูงต้นใหญ่ครับป่าใหญ่ นี่ใหญ่ๆอยู่นั่นแหละครับ เนี่ยในเป็นยังไง ครับข้างใน เหลืองงามอยู่ครับหน่วยใหญ่ก็เป็นกิโลนะครับหน่วยหนึ่ง เม็ดใหญ่ เฮ็ดต้นตอต้นพันธุ์ จัมโบ้เลยครับ แล้วท่านนี้แก่ปานใดครับจักหน่อย เวลาพักเที่ยง บ่าววันลุงครับเป็นนอนเบิ่ง เอาขึ้นหนึ่งหัวเทะเลิงท่านนี้รถ มันสุกจีเอาไปผ่าซิมเบิ่งครับ สีสันงามครับ เปลือกหนา แต่น้ำจีไหลครับพันนี้ อมน้ำไหลความฉ่ำน้ำ ปลูกแปรรูป เนื้อลาย เมล็ด เห็ดต้นพันธุ์อย่างนี้ครับใหญ่ไปพันธุ์นี้ ต้นตอ ครับเปลือก ท่านแก่ปานใด จบจิบเด้อครับสวัสดีครับ